สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟัง การสัมภาษณ์ ระหว่างนนทยาพารวย เลขฟันธงของแม่ผ้านะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้ว สิเป็นยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้จะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน สิเป็นยังไงนั่นก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
คนนะคะมันนี้นนทิยาก็สิไปตามเลขฟันธงกับแม่ผ้านะคะ เพื่อนแม่ผ้าเพิ่นมักจะเอาเลขฟันธงมางวดที่ผ่านมานี่เพิ่นได้มาแปดห้าศูนย์แปดศูนย์ห้านะคะ เลขออกหกศูนย์ห้านะคะ เขาตรงตรงสองตัวบนนะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเอามาแล้วนะคะ เลขฟันธงเป็นไห่มากแค่เลขสองตัวจะเป็นตัวได้หางเดียวนะคะ ไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ เออ
อยู่นี่มีซี
สำหรับมื้อนี้
อะไรบ้าอยู่นี่มีซีแผงแผงนี่ติขายดีก็โม
แม่นจ้ะ
อ่ามันเป็นอย่าง
บ่รู้คือกัน
มันเคยมีรางวัลใหญ่มันบ่
นี่ดิเห็นบ่นี่ใช่
อ้าวสั่งว่าแต่ <laughs> พ่อแล้ววันนี้เด้เออ
รางวัลใหญ่น่ะรางวัลใหญ่น่ะ
พ่อมาจะใส่ค่ะ
เอาก็เพิ่นว่าไปซั่นล่ะ
สามหาสองในเลขฟันในเลขหยัง
หูก็ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใส่อย่าใส่ให้ทายให้
อ้าว
เอฟ ซี เบิ่งน้ำแนงอ๋อ
อืม นี่ล่ะเลขรางวัลที่หนึ่ง
ซี่ใดเลย นนทิยานี่บ่นนทิยา มีแต่ซื้อ
นี่แหละค่ะเป็นตะเลียนนี้ว่าโตเป็นเป็น
อันบ้านน้องแว้งนี่บ่
ค่ะแมนบ้านน้องแววม่วงค่ะ
น้องแว้งมองแปดศูนย์ห้าแปดห้าศูนย์แปดศูนย์ห้า
บ่
หาอันศูนย์ห้าแปดเนาะ ข้าเจ้ามาน่ะงวดก่อนเนาะ
อ๋อ บอกค่ะงวดนี้มาไป
งวดนี้งวดนี้ข้าเจ้ามาศูนย์เจ็ด
เอาคือมาบ่คือของแม่เอาแม่เลขมาหนึ่งเงินบ่ฮอน
แม่นจ้ะ
อ๋อ
บัดนี้มันก็แล้วแต่ลางบุญเนาะก็บ่ได้
งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นได้แปดศูนย์ห้าหางเดียวแปดศูนย์ห้าแปดห้าศูนย์
แม่น แม่น
งวดนี้ศูนย์เจ็ดมันมีเลขสามตัวบ่
ศูนย์เจ็ด บ่เพิ่นเพิ่นให้ตัวเดียวซะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ให้แค่สองตัว เพิ่นเน้นบนหรือเน้นล่างมา
เพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นมาซื้อลอตเตอรี่แหม
อ๋อ
ก็สิวางซุแนวแล้วเนาะก็สิทั้งล่างทั้งบนแล้วเนาะ
แม นแมน
คันว่าคันขึ้นบนก็ถือว่าได้รางวัลที่หนึ่งกันว่าคันลงล่างก็ถือได้ว่าได้ได้สอง
คือเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นชั่วเพิ่นฟันธงหรือบ่หางเนี่ย
แม่นจ้ะเพิ่นว่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ล่ะ
คือเลขเพิ่นนี่สิมาซื้อต่องวดจังซี่แม่นบ่แม่
แม่น
แล้วจะเลขออกอีกงวดใหม่จังมาอีก
ต้องว่า แม่นเพิ่นสิมาทีเดียวแล้วก็บ่มาอีกเลย
อ๋อ เทียเดียวจบ หางเดียวเลย
แม่นจ้ะ
แต่งวดนี้ฟันธง
แต่ว่าเลขเฮาเพิ่นเด่นหนึ่งเนาะ
เนาะมันคือ
มันมันสิอาจสิไปจังไดก็บ่แน่มันก็ล่างบนได้หมดเนาะ
ก็บ่แน่ของผู้หนึ่งอาจจะเป็นบนผู้หนึ่งอาจจะเป็นล่างเนาะ
จ้ะมันเป็นเลขสองตัวท้ายรางวัลสองตัว
จ้า
แน่นอน
เพิ่นอยู่ในนี้มีเท่าใดเพิ่นเอาหมดเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะเขามีเลยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่แผงนี่ดึงไปเบิด
สิมี สิมีแพงอันที่ว่าติดรุ่นหนึ่งมันคือเพิ่นบ่มา
เออแผง แผงที่สี่เพิ่งมา
แม่นจ้ะสามใบเขาจะเอาเลขมาลงเลขพันได้
อ๋อ
นั่น
เพิ่นมายามใดเพิ่นสิซื้อแต่นำแม่แสดงว่าดวงสมพงษ์กันเนาะ
จ้ะ แม่น
อ๋อ
เพิ่นก็สิ งวดว่าหันเพิ่นก็ได้หลายนะ
เพิ่นถือทุกงวดแม่นบ่เจ้านี่คือเลขเพิ่นจะมาบ่เกินคู่
แม่นจ้ะ แม่นมามามาบ่เกินผู้ไปกลับแค่นั้น
อ๋อ
แต่ว่าคันผู้คันผู้ตรงบ่กลับก็ได้
อุ้ยผู้ลางคนซื้ออีหลีนี่ผู้ลางคนซื้อซื้อบ่กลับก็มีเด้ขนาดเลขมาหางเดียว
ก็แล้วแต่ ผู้ยังไงก็ซื้อซื้อ เออเงินหลาย แม่น บอกบอกตัวได้ก็ซื้อตัวนั้นก็กลับไปแล้วเนาะ
กับแจ้งเลขอัน แม่ยังก่อ แม่ค่ำที่หนูเอามาลงเพิ่นฝันว่าเลขออกข้างล่าง ห้าศูนย์น่ะผู้ลางคนก็ซื้อแต่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าบ่ซื้อจังซี่ผู้ลางคนบ่ซื้อเลยว่าเลขจ่ายเครื่องอะนะ
แต่ว่า
มันก็ด้าน
แต่ว่าบ่อยแต่ใดมีมาพี่สาวฝันเด้
บ่ค่ะ
ผู้ยุ่งเทียบเพิ่นว่าเพิ่นว่าพ่อใหญ่เฮียนไปบอกว่า อันแล้วถามมาพอจะเลขตัวใดกูได้ยินแต่อีผ้าว่าสิบแปดสิบเก้า
โอ้ยเลขสิบแปดสิบเก้านี่
นั่นนะ เออเพิ่นเห็นแต่อีผ้าว่าสิบแปดกับสิบเก้าแล้วว่าซั่น
อ๋อ
พอไปบอกลูกสาวยุ่งเทพไหม
ในในฝัน
เออในฝันโทรมาเมื่อเช้าเนี่ย
เพิ่นเพิ่นเคยฝันแม่นบ่
ฝันเพิ่นเคยฝันแม่นใหญ่ผู้ยุ่งเทพก็ฝันแม่น
พี่พี่พี่สาวแม่ผ้านี่
แม่น ล่องล่องจากผู้ที่ล่องจากตาล
นอกนอกจากพี่ตาอ๋อ
แม่น ฝันเลยหัวสามตัววันนั้นหัวที่สงกรานต์ไง
บ่ อื
พาพอไปบอกอัน
ม
อันนี้ยังอันที่มันออกศูนย์หกหรือยังเนี่ย
เก้าศูนย์หก
แม่น
อืม
นั่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นโดนโดนเที่ยฝันบ่แม่
เออแม่นโดนเงินแค่ฝัน
งวดนี้ฝันได้สิบแปดสิบเก้า
เออว่าพอพอมาพี่ภาคยังบอกเลยว่าสิบแปดกับสิบเก้า
อ๋อ
ก็สิออกว่าออกนี่แหละเนาะความฝันเนาะ
แต่ว่าเลข ผู้เพิ่นเคยถือประจำในงวดที่ผ่านมานี่แปดห้าศูนย์แปดศูนย์ห้า
แม่นจ้ะแม่นเพิ่นมา
งวดนี้ฟันท่องเจ็ดศูนย์หางเดียวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
แม่น เออมันเอากลับอยู่เด้ตัวเพิ่นซื้อกลับดิ
เออเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
แม่น
ลอตเตอรี่มีเท่าใดเพิ่นเอาเบิด
เอาหมดเพิ่น
เพิ่นเพิ่นถือมาจังหวัดแล้วแม่
เพิ่น
เจ้าเนี่ย
อุ้ยเพิ่นถึงมาหลายแล้วแต่พัดเพิ่นกลับมาจากเมืองนอก
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิไปอีกแล้วเพิ่นสิไปนอกอีกแล้วล่ะเพิ่นว่า
อืมเอาปัญหาเพิ่นไปนอกแล้วสิติดต่อเพิ่นนั่นแหละโทรมา
เดี๋ยวยังไงยังสิโทรมา เพิ่นสิโทรมาเพิ่นสิโทรมาซื้อเลข
อืม
เพิ่นว่าเดี๋ยวผมสิโทรมาซื้อเลขนำเจ้าได้ย้ายสุงวดล่ะระหว่างสิ
ล่อเนาะล่อว่าเลขเพิ่นเข้าสู่งวดแล้วเลขเพิ่นสิมีหนึ่งบ่หนูก็หนูหนูบ่บ่บ่คิดมาไว้บัดนี้เด้อเนี่ย
ยังว่าก็รอคือกันบัดนี้มามันบ่แม่นแหม
อืม
แล้วว่ามันสิออกบ่ล่ะเฮ้ยมันคือบ่ตรงกับของเจ้า
ก็ซื้อหมดเลยมันบ่แผงสามแผงเนี่ยค่ะหมดเลย
จ้าแม่น มีบ่มีเลยนี่นี่ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์นี่บ่มีเลย
อืม
ว่าเรามาเอาหมด
อืมแผงแผงที่สี่มารุ่นหมู่
จ้าแต่มาชุดสามใบเขาตะมามื้อเช้านี่ก็เลยเหลือเดี๋ยวเราก็สิออกมาเอาอีกล่ะค่ะเรา
จ้า
แต่ว่าแค่นี้ชุดหาใบเราก็เอาแล้ว
เราก็สิซื้อลอตเตอรี่แน่ซื้อเอกชนแน่เนาะบ่ได้ซื้อรัฐบาลอย่างเดียวสนับสนุนเอกชน
เราบอกเรา ชนเราได้หลาย
สรุปมาเลขผู้เพิ่นถือประจำงวดที่ผ่านมาแปดห้าศูนย์แปดศูนย์ห้างวดนี้ฟันธงเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะขอบคุณแม่ผ้าหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝาก
อ่า
เอฟ ซี นะคะงวดนี้ก็ขอให้แม่ผ้าขายดีๆ โชคดีถึงรางวัลใหญ่ในแผงนี่เด้อคันขายบ่เบิดก็ให้เป็นของ
จ้าไปหาไปหาซื้อเบิ่งก็ได้ถ้าพอลอตเตอรี่ใส่ก็ซื้อติด
ซื้อหยิบไว้นะเพื่อนเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่ง
จ้า
แต่ว่าเลขพี่สาวแม่ผ้าฝันว่าพ่อไปบอก
มาบอกสิบอันบอกสิบแปดกับสิบเก้า
หนึ่ง อ๋อสิบแปดกับสิบเก้า ที่ว่าเด็กน้อย บ้านคนละหมู่บ้านบอกงวดที่ผ่านมาว่าเลขออก เลขออกห้าสิบ
อ่า
งวดนี้ถามเขาว่าเลขออกสิบ
อ่า
ผู้ลางคนก็ได้ยินว่าเป็นเจ็ดศูนย์
อ่า
ที่ว่าหนูได้ยินหนูว่าสิบหนูก็ว่ามันเป็นหนึ่งศูนย์หรอ
ข่าวไม่ก็เป็นเจ็ดศูนย์แต่
เออ คนขึ้นคือได้ยินมาคือกันนะผู้ลางคนว่าไม่ใช่เขาบอก เจ็ดสิบแล้วเขาว่าหนูว่าหนูได้ยินว่าสิบเนาะ
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันบ่
ที่ว่าก็ซื้อกันไว้แล้วเนาะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเอ่อหนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์
จ้า อ่า
มามาจากโมงแม่ขายมาขายจากโมงบางมือที่รถผ่านมาบ่คันได้มา
อันมันเดียวกันแล้วแต่เจ็ดโมงแปดโมงแล้วแต่มาสาม
อืมแต่ว่ายามแลงกลับหาโมงแลงเนาะ
จ้าต้องหาโมงแรงเสีย โมงหาโมงแรง
ขนาดมาขาย ตอตองวดก็ขายเรื่อยๆอยู่เนาะขายดีเรื่อยๆอยู่
มาตลอด วันนี้อย่างนี้ดอกเป็นเจ้าของธกสแล้วล่ะ
<laughs>
ต้องต้องมาทุกมือ
ปล่อยเงิน บ่แม่นปล่อยฮอดให้ธกสกู้บ่ บ่แม่นกู้ธกสเด้อนี่เพิ่น
โอ๊ย
อ๋อ อย่าว่ามาล้มอยู่นี่เด้อนี่ก็ได้ เบรกลากรอ
อย่าอย่าเฮ็ดเด้อ
<laughs> ไปเมาหมดเด้อมัน
เงินจะได้ไปขายเลขด้วยนะ
เทคโนโลยี
ปวดเป็นนั่นเหรอเลี้ยวต้านนั่นไหม
เดี๋ยวตะข้อ
อ้าว บกมืดเฮาบ่เห็นดิเนาะ
อืม ว้ายว่ามันเฉียดจะหน้าเนาะมันสิเฮ็ดไว้จังซี่
แดดแดดเฮาแดดแดดว่างเงินเจ้าไปย่างผ้าแดดเนาะ
ตาบ่ยียางเหยียบฝรั่งแล้วเนาะ
ว้ายห่วงเลยเหรอกำลังสิก้าวขามันห่วงก่อนซะมัน
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปบ่ได้ไปขายพัทยาแล้วมันบ่
จ้าบ่บ่ไปแล้วเดี๋ยวนี้ ขายได้อยู่นี่จ้ะ
ขายแต่อยู่หน้าธกสเด้อค่ะผู้ใดอยากมาอุดหนุนกับแม่ผ้านะคะเพิ่นก็ใจดีดีนะคะ ตัวเลขอันใดดังอันใดอันนี้มาเพิ่นก็แบ่งปัน
ว่าจ้าคันคันแผงนี่บ่มีกะ หาซื้ออยู่แผงอื่นเอาเนาะเลขตัวนี้มันอยู่นี่มันบ่มีแล้ว
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ย
นะคะ สรุปว่าเลขผู้เพิ่นถือประจำเพิ่นให้มาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหางเดียวนะคะเพิ่นฟันธงแล้วงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ถือข้างบนศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ
แต่ว่าของเขาเอาถามมันมาลางเนาะหนึ่งเนาะศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นของเพิ่นอาจจะมาลาง
แต่ว่าบ่หันของเขาเด่นเด่นหกกับศูนย์บัดนี้หกยังไปฮอดหลักร้อยเนาะ
ของเพิ่นอาจจะมาบน
พ่อใหญ่บ้านไหนอยู่เนาะมันยังส่งให้เลย
เข้าเจ้าวิ่งน่ะ
เข้าทุกงวดโอ้ยเยี่ยม
เข้าเจ้าวิ่งของแม่ผ้าเข้าเจ้าเบิ่งในคลิปมันได้คันบ่มาตามก็ไปตามแม่ผ้าให้แน่เลขวิ่งเพิ่นเข้าดีดี
จ้ะ จ้ะ เลขวิ่งเขา เลขวิ่งเขาทั้งล่างทั้งบนทั้งจ้ะ
กับอีกผู้หนึ่งของบ่อแหลมทองอยู่ไอ้กันทละนั่น
จ้ะ
ก็ท่านได้ไปว่าจะไปวันเสาร์นะคะ
แต่ว่าเลขประกบมันบ่เก่งเนาะเฮาประกบเลขบ่ได้คันประกบเลขได้เฮาสิ
แม่น บ่คันผู้เงินหลายแน่รูดเนาะ
จ้ะรู้แล้วเลยรู้แล้วเลย
รูด แต่ว่างวดนี้แม่ผ้าให้รูดหนึ่งเด้อค่ะงวดที่ผ่านมานี่รูดศูนย์กับหกนะคะ
ว่าหันมาฮอดหลักร้อยเนาะหกศูนย์ห้าเนาะ
แม่น หกหกศูนย์ห้า
ของเด้อหาใส่เอาให้
งวดนี้เลข
เอฟ ซี เพิ่นหาใส่เอา
จ้า
เพราะว่าบอกว่าได้ บอกหาขานบอกกันไหมมันตกกบประกบเนาะดวงคนมันบ่คือกัน
ค่ะ ค่ะ เลขมีที่มาผู้คนถือประจำงวดที่ผ่านมานี่เป็นแปดห้าศูนย์เพิ่นถือแปดห้าศูนย์แปดศูนย์หางวดนี้เพิ่นฟันธงให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดหางเดียวนะคะ
จ้าเอาศูนย์เจ็ด
เอาแม่ผ้าโชคๆมันๆเด้อที่เอาแนวทางมาให้ เอฟ ซี นะคะ
ให้อันให้ เอฟ ซี เพิ่นนั่นเอา
จ้า
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงที่ได้ยินแล้วนะครับ ที่นนทิยา ได้สรุปเลขที่มาของแม่ผ้านะครับสำหรับผมในคลิปท้ายคลิปนี้ก็จะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขฟันธง ของแม่ผ้าที่ได้มาแล้วนะครับงวดนี้ประกาศมาแล้วนะครับงวดก่อนประกาศมาแปดศูนย์ห้านะครับก็ตรงๆนะครับงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกหกนะครับก็ เพิ่งให้มาตัวเดียวนะครับศูนย์เจ็ดนะครับฟันธงมาเลยนะครับ มีเลขแม่ผ้าอีกนะครับก็มี หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี ทุกท่านคงสีได้ยินได้ฟังแล้วนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับผมคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ